โอ้โห
แสงเช้าแสงเช้า สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ปั่นสองคนอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่อ่างเก็บน้ำทับมา จริงๆแล้วมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปปั่น ไปทางบ้านค่ายก่อน เอาระยะสักนิด
เอา
ตรงไป ถึงแยกเลี้ยว ขวา
แยกนี้จะขึ้นเนินทางที่สามนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แยกตรงนี้เลยวัดกระเฉดเนี่ย
อ๋อ
ถนนหลักแล้ว โอ้โห ทะลุเส้นสามหกจนได้ เขานี่เขานี่ ทางลูกรังอีกแล้ว ดีหน่อยฝนไม่ตกไม่ลื่น ที่ว่าแบบเฮ้ย
ดูแล้วดูอีกนะฮะ
อ่ะ มันก็ต้องดูเดี๋ยวหลง
นี่มันจะหลงอยู่แล้วเนี่ย
หลงได้ไงพี่พามาแล้วนี่ไง
เออมันมีทางเข้าหลายทางมั่ง
เฮ้ยจะมีทางเข้าหลายทางจริง
ดีทางสุดท้ายแล้วนี่
อ่ะ เราไปไงวะ ตามทางใช่ไหม
ใช่
ข้างในห้ามเข้านะครับน่าจะวิ่งได้เนาะ
วิ่งได้วิ่งข้างในได้รอบนอก
จักรยานรอบนอก ข้างนอกก็ทางโอเคนะครับเนี่ย แล้วไปเรื่อยๆเนาะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ เราก็ไม่รู้อะไรมากหรอก โอ้ย อ่างเก็บน้ำทับมา โหแต่ถนนข้างในอะ เฮ้ยแต่มันก็
เขาวิ่งอย่างเดียว
ฟิลเดียวกันนะอ๋อแต่ข้างในมันน่าจะอันตรายเนาะเต็งดูดิ
อืมเพราะว่ามันไม่ม
มันมันไม่มี
ี
อะไรป้องกันเลยไงคือสามารถมันตกไปได้ ง่ายๆเลยไง
น่าจะสองหรือสามโล
ประมาณนั้น
เสาที่อยู่ตรงนี้
เสาทำไมอ่ะ <laughs>
เขาห้ามรถยนต์ก่อน
อ๋อเออเออ อาจจะ อาจจะห้ามรถยนต์เข้า
น้ำก็ไม่ได้
<laughs> มุมนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดนะครับ
โอ้โห
เออ
ตอนแรกก็นึกว่ามันแบบเป็นอันนี้ธรรมดา อันนี้สร้างให้มันเป็น อันนี้น่าจะสร้างขึ้นให้มันเป็นอ่าง
ปกติอย่างนี้แหละ
เออ จะได้เห็น ตอนแรกนึกว่า มองเข้ามานึกว่าเขามาทิ้งสิ่งก่อสร้าง
อะไรนะ
ตอนแรกเข้าใจตอนที่มันสร้างทางสาที่หนูนึกว่า เขาเอาหินเอาดินมาสต็อก
<laughs>
นี่ก็เพิ่งสร้างนะนะ ใช่ไหม
ใช่ เหมือนเพิ่งทำอ่ะ เพิ่งเสร็จไม่นานอ่ะ แม่วันนี้ฟ้าเป็นใจมาก
สักพักก็ไม่
ไม่ ไม่ ไม่ร้อน ร้อน
ไม่ไปทั้งตัว
ไม่ ร้อนทั้งตัว
ขนาดแดดแปดโมงเช้าอยู่นะคะตอนนี้
เออ
ยังรับวิตามินได้ แต่อีกสักพักนี้ไม่เลยล่ะ
ข้างๆก็จะเป็น
ก็คือ
ต้นยาง
มะเร็งผิวหนังดีๆ ถ้าวิ่งข้างนอกอ่ะ จะร่มรื่นมากกว่าวิ่งข้างในนะ
ใช่
เพราะมันมี ต้นไม้
เมื่อกี้ทางดิน ตรงข้างหน้าเนี่ย คือเขายังทำไม่เสร็จใช่ไหม
ไม่รู้
น่าจะ หนึ่งรอบก็โอเคอยู่นะ ถึงว่าไหม
ตรงนี้ก็เข้าได้แล้ว
เข้าได้
ฮะ
แต่มันออกไหนล่ะ
มันคงออกที่
ตอน ตอนนี้เรางงมากแล้ว
มันคงออกทางทับมา
ใช่ป่ะ
เออ
ชัวร์ป่ะ
ไม่รู้ต้องถามเขาที่เขาเข้ามา
แต่ถ้าออกทับมามันจะออกที่วัดเขาโบสถ์นะ
อ่าประมาณนั้นอ่ะ
ไหนตัวเล็ก
แต่เขาบอกที่เขาบอก
เมื่อกี้เหรอ
เออ
เราไปไหมล่ะ
เราไปไหมล่ะ
ก็ได้นะ
ออกเลยไหมหรือยังไง
อ้าวก็ออกเลยดิ ถ้า
ไม่ต้องรอให้ครบใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกเราแค่มาดูทางเฉย เราลองไปไหมล่ะ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาก็ออกอยู่วันนี้
ออกทางนู้น
ออกได้ครับ confirm
โอเคไป
อ่า
ถ้า confirm
ถ้า
มันใช่มันมันมันจะไปทะลุเขาโบสถ์
ถ้าเลี้ยวขวา อ่าถ้าเลี้ยวขวาเขาบดเลี้ยวซ้ายมังคุดอะไร นี่เขาบอกอยู่เมื่อกี้
เลี้ยวขวาเขาโบสถ์เลี้ยวซ้ายมังคุด โหแยกไกลขนาดนั้นเหรอ
ไม่ไม่คงไม่ไกลเขาบดเฉยๆ อยากจะบอกว่าตกปลาอยู่
นะครับ ออกซ้ายไปเลยครับ ซ้ายรถปิกอัพอ่ะเกือบชนถนนใหญ่ประมาณสองสามกิโลสองกิโลนี่แหละ
ค่ะ
เป็นถนนดินแดงเหรอพี่
ดินแดงก่อนครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ จริงๆมันก็มีทางออกนะแต่เราก็อยาก จะให้มัน รู้ว่าเส้นทางไหนมันเข้าได้บ้างไง เดี๋ยวลอง ไปเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็เข้าทางเส้นสามหกได้ มาวนหนึ่งรอบสองรอบ รถน้อยดี โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย อ๋อรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว โอ้โคตรใกล้เลย ก่อนถึงนั่นไงยาววัดเขาโบสถ์ <laughs>
พาไปอ้อมน้องไปน้ำนะ ทะลุแล้วสิต้องลงเนินมานี่
เออแค่
พาคุณ
แค่นี้เอง
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าทะลุ
เฮ้ยรถมาเร็ว
มา
เออ แม่งโคตรใกล้เลย
พา พาคุณไปอ้อมหนองผักหนามมา
มอไซค์มาฝั่งนู้นนะป่ะ
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าค่ะแค่ มามันขึ้นเนิน
เออ
ที่ไหนได้ทางเขาผักนี่เอง
แล้วโคตรใกล้ด้วย
เออ
<laughs> เอาระยะเอาระยะ
ดูแผนที่
แผนที่
เขาดูแผนที่อีกละ เขาบอกว่าเชื่อพี่ ดูครั้งเดียวไม่หลงหรอก
เออ นี่แหละ
เลี้ยวเขาก็ต้องเช็ค
แม่มันพี่เลยงง
อืม ฟังอันนี้ละ
ไปเรื่อยๆ อันเนี้ยตรงอย่างเดียวเลย
ไปเรื่อยๆตรงอีกอะเขาจะตรงอีกอะ
ใช่ ชัวร์